สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่บ้านนาหลวงตำบลนาน้อย
ทำไมเราไม่ไป
จังหวัดนาน้อยอำเภอ
อำเภอนาหมื่น ทำไมเราไม่เข้าไปอำเภอนาหมื่น
จังหวัดน่านนะคะ ตอนนี้เรามาที่ตลาดเนาะ
ทำไมไม่ไปแวะอำเภอนาหมื่น
ตอนนี้ป้าก็แวะตลาดนะตอนนี้
อืมแล้วมันไม่เหลืออะไรให้เราซื้อแล้ว
ทำมะเขือเทศเรามีแล้วสดด้วยนะ
มึก
ใช่
อืมเร็วเร็วมุนตอนนี้ก็มาเดินตลาดแล้วนะทุกคน โอ้โห
ใหญ่จัง
อุ้ยเผือกเผือก
หน้าตาเหมือนเห็ด
อืมเฮ้ยเผือกใหญ่มากเลย
ป้าจะเอาอะไร
ป้าที่บ้านอยากได้อะไรไปทำกับข้าว
เอ๊ะเขาเขามีอันนี้ไหมเขามีเตาแก๊สเนาะมีไหมอุ้ยป้า
เอาอะไรไหมคะ
นี่เห็ดโคนน้อย
ไปเข้าชื่อไม่กันไทยนะป้า
นี่
มันไม่ใช
นี่
่
นี่เด็ก
เอา
เห็ดโคนเพาะค่ะ
อ๋อเห็ดโคนเพาะ
จางเห็ดโคนเพาะ
ก็ใช้ใช้เฮ็ดปวกนี่บอกค่ะแม่นบอก
อ่าใช่ใช่
แม่นบอกค่ะ
ทางเหนือเขาว่าเห็ดถั่วเหลืองทาง
เออ
ทางภาคกลางเขาว่าเห็ดบวกเห็ดเพาะเห็ดโคนนี่แหละค่ะ
อืม
ต้มอร่อย
อันนี้ผัดต้มเค็มทำได้ทุกอย่างแกงเลียง แกงส้ม ผัดน้ำมันหอย ได้หมดทุกอย่าง
ลองลองดูไหม มันไม่เหมือนเห็ดปวกเห็ดปวกมันจะแข็งแข็ง
อืม ก็ซื้อน้ำมันหอยมาให้ด้วย
อืม
อาจจะคนละเห็ดก็ได้เนาะ
นะ
<laughs>
อาจจะคนละเห็ด
ต้มต้มเห็ดสดร้อนๆบ่
อ่าเราไปชิมดูอร่อย อย่างละห้าสิบบาทค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้โฮเยอะมากเลยห้าสิบบาท
เออ
กี่จานดีคะ
อืม
มันยุบนะ ยุบเหลือเท่านี้นะถ้ามันอ่อน
มันร่วงค่ะมันร่วง
มันร่วง มันอยากแถมเอาแถมอีกหน่อยอ่ะ แต่มันยุบแค่นี้เดียว แต่กอร่อยผัด
นี่นี่นี่ผักอะไร
อันนั้นผักที่หน้าเขาเรียกว่าผักที่หน้า
อุ๊ยผัก
ผักขี้หน้า
ภาคเหนือว่าผักห้า
ผักห้า
เออ แต่ภาคกลางเติมขี้ไปหน่อยผักที่หน้า
รสชาติมันเป็นยังไงคะ จืดหรือว่าขม
รสชาติมันจืดมันธรรมดา
มีผัดอยู่ปะค่ะ
กินเลยกินได้มากิน
โอ้จินน่ะกินได้อาป้ากินได้
เอากินกินสดได้เลย
สดๆเนี่ย
อานี่เพิ่นกินให้ดูไหมเนี่ย
อ๋อ
ปลอดสารพิษ
อืมปลอดสารพิษ
อืม
อร่อย ไม่ต้องกลัวกินกับ
มันเหมือน
โอ้โฮ
ลาบ
อ๋อกินดิบสดๆกับน้ำพริกกับลาบ
อร่อย สดสดๆไม่ต้องลวก กับลาบกับน้ำพริกกับปลาร้าสับอร่อย
เอางี้เราได้เห็ดแล้วไปป่นเห็ดกินกับผักดีกว่า
โอ้โฮ อา
เอาเลยแล้วก็น้ำมัน
ก้อยเห็ด อนุไอ้มือทำเป็นทำไม่ได้ค่ะ
อืม อืม
กำละสิบบาทค่ะ เดี๋ยวป้าแถมให้
อืม
ป้าจะแถมด้วย
แถมไม่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
อานะได้ผักด้วยได้เห็ดด้วยนะงานนี้
ลวกลวกกินได้ไหมคะ
ได้ลวกก็ได้สดก็ได้ มันอยู่ด้วยมีเป็นเถาอยู่ข้างบนปลอดสารพิษไม่มีพิษมีภัยและผักเนี้ยไม่ใส่เครื่องฉีดยากำมาห้ากรัมเลยหกกรัมห้าสิบหกกรัมห้าสิบว่าแถมให้นี่ยี่สิบสามกรัมห้าสิบสามจานห้าสิบไม่ต้องกลัว
อันนี้ห้าสิบ ลองก็ลอง
รับประกันอร่อยแน่เอามาแถมอีกกำละ
ลองก็ลองพรุ่งนี้กระถินตอนเช้าถ้าป้าไม่ตื่น
เออเดี๋ยวรู้กันทำไมกำมันห้าสิบบาทโอเคป้าแถม
พรุ่งนี้ทอดกระถินถ้าป้านอนยาวก็ยาว
มาเที่ยวที่ไหนกันคะเนี่ย
มาทอดกระถินที่ไอ้
อ๋อ
ไอ้อะไรนะบ้านลีป่ะบ้านอะไรนะ
วัดน้ำอูน
วัดวัด
วัดน้ำอูน
ตำบลเมืองลี
โอ้ เยี่ยมเลยไปทางโน้นโอ้ห้าสิบห้าสิบร้อยเดียวที่สามจานเหรอ
อ่าด้านเดียวค่ะ
ดีแถมเลย
จ้ะร้อยเดียว
ไหนๆเราก็มาทำบุญ
อันนี้แถม
ทั้งหมดหนึ่งร้อยป่ะค่ะ
แม่ค้าบอก
ไหนๆก็มาทำบุญแล้วเอา
แถมอีกอะ
โอ้แถมอีก เอาแล้วพี่น้อง
ขนมกินไหมขนมว่าอร่อยนะ อ้าว จ้า ขอบใจมากจ้า โอเค
เอาไปกินยังไงคะ
กินใส่ลาบกินใส่อ่อมกินใส่ลาบ
อุ้ยผักอะไร
น้ำพริกลาบ
อ๋อ
เราไม่เคยเห็น
น้ำพริกลาบจะขาดสิ่งนี้มะแขวนภาษาเมืองเรียกมะแขวน
กินสดๆเหมือนกัน มะแขวน
ไปทำ
เคย
อ๋อ
ไก่มะแขวนก็ได
ได้ยิน
เคยได้ยินเคย
้
แต่ไม่เคยกิน
ได้ยิน
ลาบนี่ถ้าขาดมะแขวนจะไม่อร่อยเลย
นี่เอาไปประเทศ
อ๋
โอ
นอก
จะต้องไปตากแห้ง้นะไปตากแห้ง
อ มาจากสกลครับมาทอดกฐิน
อันนี้ไปแห้งเขากินเหรอคะ
แห้งแต่อันนี้ถ้าเอาดองน้ำปลาดิบๆนี่ก็ไว้กินกับลาบอร่อยมากเลย
ค่ะ อร่อยมาก ถ้าหากว่าเราซื้อไปอย่างเงี้ยเรา
อะไร
ซื้อไป
ต้องทำยัง
นะวัด
เอาไป
ไงก่อน
วัด
ตากแดด
วัด
วัดน้ำ
ไว้
น้ำอูน
อูน
ตากแดดให้แห้ง
อำเภอนาหมื่น
แขวนไว้ไว้ก็ได้
อ๋อห้อยไว้มันกินได้นาน
กินถ้าแห้งแล้วจะเก็บไว้ได้นานอันนี้มันยังหนุ่มอยู่เลย
แม่แม่แม่
อ๋อ
อืม
ใส่น้ำพริกลาบหนูแต่ถ้าเอาไปดองสดๆเนี่ยกินกับลาบจะอร่อย
เดี๋ยว แล้ว
ครับ
ดองดองใส่กับอะไรคะน้ำปลา
ลองน้ำปลา
น้ำปลาเฉยๆดองน้ำปลาเฉยๆ
อ๋อมันปูดอง
แต่ถ้าอันนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำพริกลาบเหนือ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ป้าแตนเหรอ
เดี๋ยวลอง ลอง เดี๋ยวเอาไปฝาก เอาไปฝากยาพาด่วน
ป้าแตนไหนป้าแตนลุงพลเหรอ
ยาพาชอบกินของดอง
อ่า
ป้าแตนลุงพลเหรอ
อ๋อค่ะ
อ้าว
นี่เป็น FC ของลุงพลโอ้ป้าแตน
อ๋อ
เอาแล้วเจอ FC
ก็ยิ่งสวยนะเนี่ย
อ่า
แล้ว
ป้าแตนนะเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกป้าแตนเลยนึกไม่ออกว่าแตนไหน
ป้าแตนเออ
แต่ดูข่าวลุงพลมาตลอด
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่อยู่อเมริกาน่ะดู
ลุงพลไม่มา
โอ
ตลอด
เหรอ
อ้าวเหรอ คุณแม่เคยอยู่อเมริกา
้
แม่ไปอยู่สิบสองปี
สิโ
ครับ
ไปอยู่กับลูกสาว
อ
อ๋
ตอนนี้ขอลากลับมา
อันนี้ค่ะ
อ
บ้านแก่
ค่ะ
เอาอันนี้อันนี้มาเท่าไหร่คะ
แล้วจะแปดสิบแล้ว
อ๋อโอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย
มาเจ็ดสิบบาท
กำละ
โอ้ป้า
ไปฝาก
แผ่นแผ่น
แตนตัวจริงทำไมมาไกลจังเลยขอสัมภาษณ์
ที่บ้าน มาพอดี
มาบุญมาบุญ
มากระถินทอดกระถิน
อันนี้ก็
เอามาทอด
ที่
รู้จัก
วัดน้ำอูน
น้อยๆบ้าง อันนี้เป็นพวกเห็นหลายคน
เสือเสือ
หลายคน
เออเห็นดูคลิป
เออเสือ
อันนี้ค่ะ
ตลอด แต่ไม่นึกว่าป้าแตนจะสวยขนาดนี้
หาป้าแตนคะ เออป้าแตนสวย
ใน YouTube ไม่ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
โอ้ดีใจจังเลยได้รู้จักป้าแตน
ค่ะ
แล้วลุงพลล่ะไม่ได้ทำไมมาเห
ลุงพลมา
อยู่บนรถ
รอ
ค่ะขับรถ
โอ้
อยู่
ทำไมไม่
ขับรถ
ที่รถ
ลงมา
ทำไมไม่เอาลุงพลเขามาล่ะ
ลุงพลนั่น
ขับรถค่ะ
ทำไมไม่ลงมา
มะแขวนใช่ไหมบอกมะแขวน
มาขันลูกมาขัน
ถ่ายรูปกับป้าแตน
เออป้าแตนนะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย ป้าแตนเขาว่าแตนแตนเมื่อกี้ใครทักว่านี่ป้าแตนใช่ไหมเราก็ไม่รู้แตนไหนกัน
ยังเด็กเลยเนาะ ยังเด็กอยู่เลยเนาะ
อืม
เหลือเหรอ
ค่ะ
ตาชาญก็ไม่มาด้วยเหรอ
ย่าอาชีมาไหม
ไม่ได้มาค่ะไม่ได้มาโอ้มานี่ก็
ใครถ่ายถ่ายขอถ่ายรูปไหม
ทางนี่โค้งอย่างนี้เลย
จะถ่ายรูปกับป้าแตน
เมารถหนู
ให้เป็นก็
ฮะใครใครถ่าย
ย่าอาชีไม่มา
ขอถ่ายด้วย
ถ่ายให้แม่มาหน่อย
เหรอเนี่ย
เซลฟี่ก็ได้ป้าแตนนะ
อ่านั่นแล้วกลับกล้องก่อน
จะไปอวดส่งไปอวดลูก
นี่
สหรัฐเหรอ
ดูตั้งแต่อยู่เมืองนอกนะฮะ
อยู่เมืองนอก แก่แล้วเดี๋ยวนี้
ยังอายุยังไม่แก่เลย
โอ้ป้าแตน แปดสิบเจ็ดเจ็ด เก้าแปดสิบแล้วค่ะ
หน้าตาสดใสอีก
แข็งแรงมาก
ครึ่งครึ่งหนึ่งของหนูหนู
อืม
น้องแตน
ยังแก่กว่าแล้วเนี่ย
เออไม่แก่ป้าแตนป้าแตน
น้องแตนน้องแตนสิ
ป้าแตนจะไปไหนต่อเนี่ย
ว่าไม่ได้หรอกหยุดแต่จะไปไหนต่อ
ไปพักไหน
ฮะ
แต่
หนูพักอยู่ไอ้บ้าน
พักที่
บ้านอะไร
เมืองลีอะฮะ แถวเมืองลี
ไปพักทำไมเมืองลี
เจ้าเจ้าภาพก็หาไว้ให้อะไรนะผู้จัดงานนะ
เอ่อเจ้าภาพที่เพื่อนไอ้หาไว้ค่ะ
ห่างจากนี่มากเลยเมืองลี
หาถ่ายเลย ใช่ค่ะ ก็เลยมีเวลาว่างวันนี้ก็เลยแวะมาไหว้พระอันในเมือง
อ๋อไปไหว้ครูบาน้อยมายังครูบา
มาหาเพื่อนด้วย
ไปแล้วเมื่อเช้า
น้อยยัง
เมื่อเช้าใช่ไหม
เสาดินเคยเห็นยัง
ยังยัง
เสาดิน
คนลงมา
ยังยัง
ทางนี้
ได้แล้ว
เลยค่ะ
ทางภาคนี้
ครับ
แต่ก็ไปก็ไปเห็นป้าแตนนี่แฟน
เดี๋ยวขึ้นไปอีกเดี๋ยวขึ้นเขาอีก
อยากเห็นลุงพลจอดไหนรถ
ฝากความคิดถึงใครนะ
ฝากความคิดถึงญาติชีแล้วก็ลุงพล
ย่าชี
ครับ
ไปไหนอยากอยากจะดูป้าแตนลุงพล
รถจังหวัดอะไร
มัวแต่ขายของดูในรูปหู แต่ตัวจริงนี่สวยมากเลยจำไม่ได้มัวแต่ขายของเนาะป้าแตนเดี๋ยวเอาของฝากหนูไปก่อน
ไม่เมื่อกี้ซื้อเห็ดไปแล้วเดินเดินไปแล้วนะฮะ
คนนี้หรือชื่อป้าแตนร้ายแต่ขาว
แถมแถมเยอะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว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 
แต่อีกเหรอ
อ้าวฝากหน่อย
เอาแถมขนมอีก โอ้โห ดู
เยอะเยอะเยอะแล้วค่ะ
อ้าว
โอ
เยอะแล้วค่ะ เอาไปขายเลยค่ะ
้
ไม่
แม่
ย
เป็นไรเดี๋ยวนี่โอ้โหป้าแตนตัวจริงสวยมากทุกคนป้าแตนตัวจริงเนี่ยสวยมากเลยนี่
อ่า ของฝาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ในรูปยังไม่ให้เหล่าตัวจริงสวยมากเยี่ยมเยี่ยมเลย เออจริงๆเลยเนาะเออดูข่าวติดตามอยู่โอ้ดีใจด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขายดีๆค่ะแม่ขายดีๆ
จ้าขอบคุณค่ะจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มี เออ มีแต่ลุงพลโอ้สวยมากเลย
เอาอะไรบ้างเอาอะไรอีกไหม
ได้ยังมะละกอได้ยังมะละกอ
มีอะไรบ้าง แถมให้เยอะ
นมนม
เลย
เจ้าอัว
ตรงไหนแล้ว
เอ้า
เอาหรือเปล่า
อ้าวเสือ
เอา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 
อ้าวเสือ
เขาขายขายยังไงฮะแม่ขีดละสามห้าเอาเอาสองขีด
อ่าเสือถูกใจแล้วเจอของชอบอีกแล้ว
ชอบว่าเสือ
อ่า เออ เห็นบอกว่าเมื่อกี้อะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ